เย้ <laughs> ในที่สุดวันนี้ที่รอคอยก็มาแล้วนะจ๊ะ วันที่อัลบั้มน้องแบมสุดที่รัก ที่สุดในหัวจิตหัวใจของฉันนะคะ ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและวันนี้เราก็ได้ฤกษ์งามยามดียามที่แบมอยู่ประเทศไทยด้วยนะ เราจะมาแกะอัลบั้มน้องกันว่าจะเป็นยังไง จะเริ่ม จะเว้นนะ อัลบั้ม Sour and Sweet ของน้องแบมแบมได้มาถึงมืออีฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านนี้ที่สั่งก็คือร้านจากแอปสีส้มนะคะ ก็เป็น แต่ว่าเขามีทวิตเตอร์ด้วยก็คือ @ก้อย23DDD นี่นะคะ ก็ pre มาตั้งแต่ เขาเปิด pre แล้วก็เห็นหลายๆคนก็ทยอยได้กันแล้วเนาะ วันนี้เราก็ได้มา แล้วก็ร้านนี้เขาก็มีของแถมมาให้เป็น stand ขนาดเล็ก stand อะคริลิกน้องแบมนะคะ ภาพล่าสุดของน้องแบม ภาพเนี้ยน่ารัก หล่อมากด้วย น้องแบมนอนบนขนนกเนี่ย แล้วก็มีของแถมเป็นยาดมน้องแบมนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยแต่ว่า เอาไว้ไหนแล้วอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในเนี้ย มีอะไรเราจะ ได้การ์ดเป็นอะไรนะ อ๋อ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  ตื่นเต้นเยอะ อ๋อ อัลบั้มดูดีมากเลย อุ้ยเป็นหนังอะ ทำลายหนังอะ สวยอะดูนี่เป็นลายเหมือนหนังเลยเปิดยังไงแล้วนะเปิดอย่างนี้ นี่นะคะมาเปิดพร้อมกันนะคะทุกคน ชีวิตอุ้ยข้างใน โอ้ยข้างในเป็นชื่อเพลงอุ้ย สวยอ่ะดูดิ สวย โอ้ยเหมือนหนังสือเลยอ่ะ เปิดมาแล้ว โอ้เปิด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  เหมือนหนังสือเลยเห็นปะ โอ้ย ปกแบบเนี้ย เหมือนหนังสือเลย แต่ถามว่าอ่านไหมไม่ ไม่ได้อ่าน นี่ เห็นการ์ดซะแล้ว ไม่น่าด้วย ตั้งไว้ก่อนนะดูการ์ดก่อนก็ได้ ทุกคนจะอิจฉาเราไหม แต่ทุกคนน่าจะได้นะน่าจะได้แบบประมาณนี้นะ อันหนึ่ง อะติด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  อะติดติดติด จะแบบอุ๊ยน่ารัก น่ารัก น่ารักดูดิ น่ารักป่ะ น่ารักกล้องไม่โฟกัส นี่ โฟกัสน้องแบมเออนั่นแหละ น่ารักยังไหม น่ารักจังเลย ตั้งไว้ก่อน มีอะไรอีก โปสเตอร์ใช่ปะ โปสเตอร์นี่ ก็เหมือนที่น้องแบมเคยให้ดู นี่ ประมาณนี้แต่ถามว่า เอามาติดไหม ไม่จะเก็บ ใส่กล่องเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไอ้ที่ซื้อติดที่เห็นเห็นเนี่ยสั่งมา สั่งนอกมา แต่ถ้าถามว่าเอาของแท้ที่มากับอัลบั้มเอามาติดไม่ติดจะเสียดาย เสียดายจ้ะเก็บไว้เอาไว้ดูเวลาอยากดูก็เอามาเปิดดูทีหนึ่งแล้วก็เก็บนะใครเป็นบ้าง แล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์เป็นชื่อเพลงในอัลบั้มทั้งหมด8เพลงใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 8 เพลง มาดู photobook กันอุ้ย เข้าสารนะแล้วก็มาเป็นเล่มแบบนี้ นี่ นี่อะไรเอ่ย อันนี้ก็เป็นเนื้อเพลง โอเคเป็นเนื้อเพลงอันนี้เป็นเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงนะ ต่อไปอันนี้ก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8ทั้งหมด8เล่มนะคะ นี่8เล่มก็น่าจะเป็นคอนเซปต์ของแต่ละเพลงนะคะในนี้นะ8เล่ม ดูกันไปแบบ พินิจพิจารณาไปทีละหน้านี่แค่ปกเนี่ย จุดขนนกเนี่ยหล่อมาก หล่อมากดูตาดิดูตาแบมจิ อุ้ย นี่อะไรอ๋อนี่ อันนี้ take it easy นะนี่ take easy take easy ฮะ อุ้ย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  หล่ออ่ะ หล่อ ต่อไปนะคะ Sour and Sweet เพลงไตเติ้ลนะคะ นี่ โอ้ย หล่อจัง ข้างในก็หล่อไม่ดู <laughs> ใครอยากดูไปซื้อ นะ <laughs> ไม่ดูหรอกข้างในน่ะ นี่ฉันจะเปิดให้ครบ8เล่มใครจะดูไหม นี่เพลง โกด นี่ หน้าปก โอ้ย หล่ออ่ะ ดูสิชุด นี้อ่ะ อยู่ใน ห้องอ่ะ วีข้างในดีมากเลยโอ้ย หล่อ จุดนี้ Let's dance Let's dance นะ ไปเต้นกัน ไปเต้นกันนะคะทุกคน ไปย่า ว้าว โอ้ย สรีระการจัดท่าของน้องนี่คือ งดงามประดุจเจ้าชาย ดีมาก ดีมากๆ โอ้ my god โอ้ยมีซิกแพคด้วย โอ้ยน้อง อุ้ยข้างหลังแบม ให้ดูแป๊บนึงอ่ะ ให้ดูแป๊บนึงอ่ะ ให้ดูแล้ว ไปซื้อเอาไปซื้อบัมเอานะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ about you about you จุ๊บ <laughs> มีภาพพิเศษไหม แต่เด่นแต่อุ้ยชอบจังชุดนี้ หล่อเท่ราชนุกูลมากจ้ะ ว้าว หล่อ น่ารัก นี่ทิป ปี้โท ใช่ไหม นี่ปก น่ารัก ชุดใหญ่ นี่ นี่ อยากได้ก็ไปซื้อนะ อยากได้ไปซื้อเอา วิ่ง ปีก น้องแบมมีปีก เพลงนี้มีความหมายสำหรับ อากาเซ่และแฟนๆน้องแบมทุกคน นะคะ อากาเซ่จะเป็นปีกที่คอยปกป้องน้องแบมเสมอนะคะ แล้วก็ปีกนี้ก็อยู่ด้านหลังน้องแบมเพื่อที่จะ support น้องแบมพยุงน้องแบมให้สูงๆยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ นี่จ้ะ หมดแล้วจ้ะ หมดแล้วแล้วก็ จะเป็น อัลบั้มเพลงซึ่งเรามีแผ่นแต่เราไม่มี เครื่องเล่นนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็การ์ดสุดประทับใจน่ารักกรุบกริบอันนี้ เราต้องเก็บใส่สมุดการ์ดของเรานะคะ เก็บใส่สมุดการ์ดของเรานะ ซึ่งเราเพิ่ง จะเข้าด้อมเขียวอากาเซ่ได้ไม่นานเราก็มีการ์ดไม่เยอะนะคะ แล้วก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชัน หนึ่งคอลเลกชันตรงนี้ น่ารักจังเลย น่ารัก น่ารักจัง สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากได้ อัลบั้มน้องแบม Sour and Sweet นะ ไปตามกันได้เยอะแยะมากมายทุกช่องทางนะ ไปฟรีกันได้เนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่ารอบทรายก็จะมีออกมาแล้วเนาะ แล้วก็ราคาก็จะย่อมเยาด้วย ก็ว่าจะสั่งรอบทรายอีกสักบั้มหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย